สัตว์ทั้งหลายวิจิตรหลากหลายแตกต่างกันนั้น ก็เพราะว่ามีกำเนิดวิจิตรที่ต่างกันค่ะ เช่นเกิดในครรภ์บ้าง ได้แก่มนุษย์ ซึ่งมนุษย์นี้เมื่อเกิดมาแล้วก็จะมีความหลากหลายแตกต่างกันอีกค่ะ บางคนก็จะมีผิวดำ ผิวขาว สูง เตี้ย พิการ ร่ำรวย ยากจน หรือว่าบางคนก็มีอกุศลมาก บางคนก็มีจิตที่เมตตามาก อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ซึ่งก็เป็นความหลากหลายของจิตที่วิจิตรต่างกันค่ะ เกิดในไข่บ้างก็อย่างเช่น พวกเป็ด พวกนก พวกไก่ค่ะ ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดนี้ก็จะมีรูปร่างและสีสันที่แตกต่างกันออกไปอีกตามสายพันธุ์ค่ะ เกิดในยางเหนียวเถ้าโคลนบ้างก็อย่างเช่น พวกแมลงต่างๆ หรือว่าหมู่หนอนทั้งหลายค่ะ ซึ่งก็จะมีความหลากหลายทางรูปร่างและก็สีสันที่แตกต่างกันไปอีกค่ะ เกิดแบบผุดโตขึ้นทันทีบ้างก็ได้แก่พวกสัตว์นรกค่ะ เปรต อสุรกาย เทวดา พรหม ซึ่งกำเนิดวิจิตรนี้ก็เพราะว่ามีกรรมวิจิตรค่ะ คือทางกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่วิจิตรหลากหลายค่ะ ให้เป็นทั้งกุศล ทั้งอกุศล ทั้งจงใจตั้งใจกระทำทั้งกุศลกรรม และอกุศลกรรมที่เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่ามีตัณหาที่วิจิตร ซึ่งตัณหาที่วิจิตรนี้ก็เพราะว่ามีสัญญาที่วิจิตร สัญญาที่วิจิตรนี้ก็เพราะว่าเกิดจากจิตที่วิจิตรหลากหลายนั่นเองค่ะ จึงทำให้สัตว์นั้นมีรูปร่างหลากหลายต่างกัน เกิดในภูมิที่ต่างกันค่ะ เช่น เป็นมนุษย์ เทวดา พรหม สัตว์นรก เปรต อสุรกาย เดรัจฉาน ซึ่งถ้ากระทำกรรมด้วยกำลังของราคะ โทสะ โมหะ เป็นไปในฝ่ายของอกุศล ก็กำเนิดในอบาย ทุคติ วินิบาตนรกค่ะ แต่ถ้ากระทำกรรมด้วยความไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง เป็นไปในฝ่ายของกุศลธรรมที่ดีงาม ก็ไปสู่สุคติ เป็นมนุษย์ เทวดา หรือพรหม แล้วแต่เหตุปัจจัยของกรรมใดจะให้ผลค่ะ ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความวิจิตรของจิตที่หลากหลายของแต่ละภพภูมิค่ะ ที่สะสมมาหลากหลายแตกต่างกันนั่นเองค่ะ